血盟騎士団副団長の実力見せてあげるわ。行くわよ。はっせいやあ、これまでずっと乗り越えてきたんだから。
リンクスタート。
ก็กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Sky Asher Studio นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะ ตอนที่ผมกำลังอัดอยู่ตอนนี้นะครับ
さて、これからどうしようかな。
วันนี้ผมจะมาทำการกดกาชาตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อ4ทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี้ครับ ว่าง่ายคือ 2 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับ ได้มีกิจกรรม อีเวนต์ใหม่ และก็มีตัวละครตู้มานะครับ ก็คือ ตู้นี้นะครับผม อาซึนะนะครับ
指先が冷えるのか？
อาซึนะชุด KoB นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครชาร์จ อาวุธที่ใช้ก็จะเป็นประเภทเรเปียนะครับผม ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษก็คือ Recollection Field นะครับ เมื่อใช้สกิลไปแล้วเนี่ย ในสกิล Assault 1 ช่องก็จะสามารถเก็บชาร์จ Recollection Field ได้ 1 ชาร์จนะครับ แล้วก็การยิง Incarnate เนี่ยสามารถได้ Stack ชาร์จของ Recollection Field บวกถึง 3 หมดเลยนะครับผม ซึ่งเหมือนกับเจ้าคิริโตะตัวนี้นะครับ ดาบคู่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู rate กาชาของอาซึนะคนนี้กันเลยดีกว่านะ ถ้าไม่ตายก็สวยๆนะ ดูจากแอนิเมชันที่ผมได้ลงไปตอนต้นคลิปนะครับ ชื่อเต็มๆของเธอก็คือ Toward the Frontlines อาซึนะนะครับ เมื่อใช้ Incarnate แล้วก็จะได้ Special Animation นะครับ มี Knight of the Blood เป็นธงปรากฏอยู่ข้างหลังประกอบฉากนะ แล้วก็มีเขียนว่า KoB นะครับ สวยมากๆเลยนะ ตัวของเธอเนี่ยเป็นตัวละครชาร์จนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสกิลกันเลยนะ แล้วก็ขอบคุณการแปลไทยของพี่แอดมินด้วยนะครับ ที่คอยแนะนำข่าวสารแล้วก็ข้อมูลตัวละคร นะครับผมตอนกาชามาพอดีนะครับ โอเค สกิลชาร์จของเธอในสกิลแรกนี้นะครับ ของเธอเนี่ยจะเป็นการโจมตีรูปแบบปานกลางธรรมดาใส่เป้าหมายเดี่ยวนะ แล้วก็จะลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรูตัวนั้นลง 20% นานถึง 1 turn นะครับ อันนี้ก็ปกตินะ มีการก่อ debuff ก็คือลดพลังป้องกันทางกายภาพลง ต่อมาเป็นสกิล Assault นะ สกิล Assault ของเธอเนี่ยเป็นการแทงอย่างรุนแรงใส่เป้าหมายเดี่ยวนะครับ แล้วก็จะแรงขึ้นนะครับในสกิลนี้ถ้าเกิดว่าศัตรูนั้นกำลังติด debuff ลดพลังป้องกันทางกายภาพหรือ ลดพลังป้องกันทางเวทมนต์ อันนี้ก็ใช้สำหรับหลังจากชาร์จเสร็จแล้วก็ใช้ Assault Skill นี้ต่อได้เลยนะครับทำให้ damage แรงขึ้น ต่อมาเป็นสกิลที่ 3 นะครับ สกิลนี้เนี่ยเมื่อใช้แล้วก็จะได้มันจะมีสังเกตคำว่า A field นะครับ ตรงนี้ก็คือเราสามารถใช้สกิลนี้ปุ๊บแล้วก็จะได้ stack ของ Recollection Field ประเภทธาตุลม 1 ชาร์จนะที่เขาบอกไว้นะครับเนี่ย Recollection Field วงเล็บว่า Wind บวก 1 เป็นการโจมตีรูปแบบแทงอย่างรุนแรงใส่เป้าหมายเดี่ยว แล้วก็จะได้ชาร์จ ของ Recollection ธาตุลม 1 ชาร์จ ต่อมาเป็นสกิล Incarnate นะ Blood Pride ก็จะเห็นในแอนิเมชันนะครับ เป็นการโจมตีรูปแบบแทงใส่เป้าหมายเดี่ยวนะครับ แล้วก็จะได้ Special Recollection Field ธาตุลมบวกถึง 3 เลย ถ้าเกิดว่าบวก3เนี่ยเขาจะใช้คำว่า Special นะครับ ก็คือบวก 3 รวมกันแล้ว combo เนี่ยเป็นบวก 4 ยังไม่นับต่อ combo อีกก็จะครบ 5 stack พอดีได้พลังโจมตีเพิ่มถึง 15% เลยนะ สำหรับตัวหน้าตู้ก็ผ่านไปแล้วนะเรามาดูตัวข้างๆตู้บ้างดีกว่า ตัวข้างๆตู้ก็เป็นตัวเก่านะครับ อย่างทีเช่ลมนะ ตัวเบรก แล้วก็เป็นยูจิโอตัวชาร์จนะสองคนนี้ก็จะเป็น ทางยูจิโอเนี่ยเป็นตัวกายภาพนะ แล้วส่วนทีเช่ตัวนี้จะเป็นการโจมตีเวทมนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวข้างๆตู้อื่นๆก่อนดีกว่า ก็จะเป็นลิสเบธใน ALO นะเป็นตัวชาร์จ แล้วก็มีสกิล ที่สามารถ heal ได้เพื่อนๆทุกคนได้ heal เยอะด้วยนะครับ แล้วสามารถ recover stun ด้วย หลังจากใช้สกิลนี้ปุ๊บทำให้ rotation ไหลขึ้นมาไวอีกนะ ตัวนี้ ถ้ามีได้ก็มีนะครับ ถือว่าคุ้มมากในสกิล heal นะ ได้ 3 อย่างเลย ต่อมาเป็นคาร์ดินอลนะครับผม คาร์ดินอลตัวนี้เป็นตัวชาร์จ และเป็นการโจมตีเวทที่หนักหน่วงนะ แถมเป็นตัวที่คอยสนับสนุนทีมธาตุลมล้วนที่ ผมจะบอกว่าไงดีอะเน้นหนักไปที่การโจมตีทางเวทมนต์นะ เพราะว่าสกิล heal ของเธอเนี่ย heal เลือดให้เพื่อนทุกคนนะ แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีทางเวทมนต์ให้ 20%นานถึง 2 turn เลย และ heal ทุกคนด้วย แล้วก็ buff ให้ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัว damage รุ่น top ๆนะครับ อย่างยูจิโอชุด อัศวินบูรณภาพ ธาตุลมตัวนี้เป็นตัวเบรกนะครับ เป็นการโจมตีแบบ มีผสมด้วยเวทมนต์เล็กน้อยนะ แต่จะเด่นไปทางกายภาพนะ แล้วก็จะตีแรงมากๆเลยร่างนี้ โดยเฉพาะ Release Recollection นะครับทำ damage ถึง 2 รอบเลย แล้วต่อมาก็จะเป็นเรนรินะครับ ที่สามารถเก็บRecollection Field ประเภทธาตุลมได้จาก skill break นะครับ ตัวนี้เป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นสาย speed แล้วก็เป็นตัวแรกๆเลยนะครับ ที่หลังจากใช้ skill Enchant เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีให้ทุกคน 15% แล้วก็จะมีการใน rotation ไหลเข้ามาไวขึ้น ตัวแรกๆของเกมเลยนะ ไอ้ลูกเล่นอันนี้นะครับ แล้วก็ตัวเก่าที่สุดในธาตุลมนี่ pick up ตอนนี้ก็จะเป็นอาสึนะชุดนอนนะครับ ตัวนี้ที่ผมมีปลด art 100 ไปแล้วนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ทุกคนน่าจะรู้ความสามารถของเธออยู่แล้ว อันนี้เธอก็จะ heal เฉพาะตัวเองด้วยนะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ให้ตัวเอง 20% นานถึง2 turn อันนี้ก็จะเป็นสายเห็นแก่ตัวนิดนึงนะ แต่ถ้าถามว่าเก่งไหมเก่งนะครับ ได้มาถือว่าไม่เกลือ แต่ทางที่ดีขอหน้าตู้นะครับ ก็คืออาสนะนั่นเองนะ โอเค จบการรีวิวตัวหน้าตู้แล้วก็ข้างตู้นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ผมก็จะทำการสุ่มกาชาฟรีก่อนนะครับ เป็นอาวุธฟรี1ซิงเกิล และก็ตู้กาชาขัดดวง1 multi นะครับ เผื่อจะมีอะไรพลิกๆ โอเค อาวุธเกลือไปแล้วนะครับผม <laughs> ต่อมาเป็นการขัดดวงนะ ก่อนที่เราจะไปกดตู้อาสนะนะครับผม ไปเลยครับ ของฟรีนะครับ ผมไม่เคยได้นะครับ multi
お待たせいたしました。
แต่ไล่เกลือก็โอเคนะ
何階をご利用でしょうか。
ไล่เกลือของผมไปพอแล้ว เป็นสีเทานะครับ โอ้โห
かしこまりました。 System call.
มาดูนะครับว่า
Generate Aerial Element.
ในของฟรีนี่ผมจะได้อะไรหรือเปล่า
First element.
ไม่มีปึ๊บเลยนะ ไม่ปึ๊บก็ไม่เป็นไรครับ ไม่แปลกสำหรับของฟรีนะ ผมไม่เคยได้จาก multi พวกนี้อยู่แล้ว <laughs> แต่ขอในของอาสนะนะ อยากได้นะครับ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ไป โอเค ก็3ดาวมาเพียบเลย <laughs> 4ตัวนะ มา ผมมีเพชรอยู่ 136 กล่องนะครับ ในครึ่งราคาก็เหลือ 125 จัดไปครับผม ชึบชึบนี่เป็นการขัดดวงผมนะ ครบ 5 ครั้งนะ ครั้งที่ 6 ก็ไปเลย <laughs> ไม่รู้ช่วยได้หรือเปล่านะ แต่อยากได้อาสนะตัวนี้นะ
お待たせいたしました。
เพราะว่าดู
何階をご利用でしょうか。
เอฟเฟกต์สวยมากๆเลย โห สีน้ำตาลอีกแล้วนะ
かしこまりました。 System call.
หลังจากที่ผมดวงดีมา 2 คลิปติดๆนะครับ
Generate Aerial Element.
ไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ย ดวงจะมาอีกไหมโอ้บึ้มนะ
First element.
บึ้มนะ บึ้มนะ เอาว่า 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 มีเงาไหม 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 ไม่มีนะ เลื่อนไปอีก เลื่อนไปอีก อือหือ <laughs> นี่อาจจะเป็น3ดาวตัวเดียวของผมหรือเปล่า อื้อหือ รู้สึกถึงความเค็มปีนะครับ โอ้โห หน้าเดิมเลยนะ <laughs> สลับกันนะครับ 3 ดาว 2 ดาวตอนนี้ 3 ดาวอีกแล้วครับ สลับกัน อื้อหือ อาโก้นะ โอ้โห ไอ้เจ้าหมอนี่ โอ้โห วอลโลนะ สลับกันเลย what the fuck ขอซึนะใหม่ได้ไหมเนี่ย อยากได้จริงๆนะ เหมือนจะไม่ได้นะครับ โอ้โห เอกิว โอ้โหซิลิก้า สุดยอดนะครับ ก็ไม่ได้นะครับสำหรับกาชานี้นะ โอเค <laughs> หลังจากที่ดวงออกมาสักพักหนึ่งนะ ก็เป็นช่วงขาลงของผมบ้างแล้วนะ ไม่ออกนะครับ กับเจ้าอาสนะตัวใหม่ตัวนี้นะครับผม โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปเกลือๆของผมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้กับช่องของผม Sky Archer Studio ด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะ เพื่อที่ทุกๆคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องผมที่เกี่ยวกับเกมนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อน ขอเวลาไปปั่นอีเวนต์กันก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเน สวัสดีครับ